สมาคมเกษตรกรชายแดนบูรพาเปิดเวทีแจงแนวทางเยียวยาความเสียหายจากช้างป่าพร้อมกับคณะกรรมาธิการตามระเบียบกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชว่าด้วยการจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือเยียวยา ที่หอประชุมสมาคมเกษตรกรชายแดนบูรพาอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว นายมนตรีคำพล นายกสมาคมเกษตรกรชายแดนบูรพา เป็นประธานเปิดเวทีประชุมชี้แจงแนวทางการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากช้างป่า โดยได้รับเกียรติคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาติดตามผลการดำเนินงาน และศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างยั่งยืน สภาผู้แทนราษฎร อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมพูดคุยชี้แจง โดยมีนายชาตรีพดุงพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระแก้วเป็นประธาน และมีเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว และปราจีนบุรีประมาณ สามร้อย คนเข้าร่วม เพื่อสร้างความเข้าใจถึงหลักเกณฑ์และแนวทางเยียวยาจากงบกลาง นายเนยสุขประเสริฐอุปนายกสมาคมเกษตรกรชายแดนบูรพาได้เปิดเผยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข้อมูลนะคะ มีมูลค่าความเสียหายไร่อ้อยจากปัญหาช้างป่าประมาณ แปดสิบ ล้านบาท โดยเฉพาะในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอ่างฤาไนที่ช้างออกนอกนอกพื้นที่ป่า ซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็มีเกษตรกรจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา เนื่องจากความเสียหายจากช้างป่าไม่เข้าหลักเกณฑ์ภัยพิบัติตามที่กฎหมายเกษตรกำหนด ส่งผลให้การชดเชยล่าช้าและไม่ทั่วถึง ถึงแม้ในระเบียบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ว่าด้วยการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากช้างป่าจากงบกลาง ที่ผ่านราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาแล้วก็ตาม
เราก็พยายามพยายามพูดให้รัฐได้รู้ว่าเวลาเนี้ยเกษตรกรเราเนี่ยไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยนะที่มันเกิดภัยจากช้างเนี่ยมันมันก็ยังติดปัญหาว่าตอนนี้งบกลางก็ยังไม่ได้โอนเงินมาที่อุทยาน เพราะฉะนั้นเราถามว่า อะไรต่างๆที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ย อุทยานจะให้คำตอบว่ายังไงเหตุมันเกิดแล้วเนี่ย การเสียหายเนี่ยถ้า ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ขยับอะไรเลยเนาะเพราะว่า คือที่มันเกิดเหตุเนี่ยคือมันลบไปหมดแล้วไงตอนนี้
ขณะที่นางสาวยานทิชาบัวเผื่อน สส จันทบุรีเขตสามและประธานอนุกรรมาธิการศึกษาการปรับปรุงหลักเกณฑ์การช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากภัยช้างป่า เปิดเผยถึงความคืบหน้าการดำเนินงานตามระเบียบกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชว่าด้วยการจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับความเสียหายจากช้างป่าซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด ว่าขณะนี้ยังไม่สามารถดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาตามระเบียบใหม่ได้ เนื่องจากยังรอการอนุมัติงบกลางจากรัฐบาล ทั้งนี้ค่ะทางกรมอุทยานได้ยื่นขอรับการจัดสรรงบกลางจากสำนักงบประมาณรวมทั้งสิ้นประมาณเจ็ดร้อยล้านบาทโดยมีงบส่วนหนึ่งราวหนึ่งร้อยล้านบาทเพื่อเป็นงบเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากช้างป่าแต่เนื่องจากมีข้อจำกัดด้านระยะเวลาปีงบประมาณสำนักงบประมาณจึงขอให้กรมอุทยานทบทวนวงเงินและคำนวณเฉพาะความจำเป็นเร่งด่วนในระยะ สามถึงสี่ เดือนข้างหน้าซึ่งขณะนี้อยู่ในกระบวนการพิจารณาของสำนักงาน ของสำนักงบประมาณโดยอาจได้รับการจัดสรรเพียง สามสิบ ล้านบาทในเบื้องต้นค่ะ นอกจากประเด็นการเยียวยาทางกรมอุทยานยังได้ดำเนินการเชิงรุกด้านการบริหารจัดการช้างป่าโดยมีแนวทางควบคุมอัตราการเกิดของช้างด้วยการใช้วัคซีนคุมกำเนิดชนิดชั่วคราวซึ่งสามารถออกฤทธิ์ได้นานประมาณเจ็ดปีโดยไม่ใช้การทำหมันถาวรทั้งนี้นะคะก็เพื่อลดอัตราการเพิ่มจำนวนช้างในพื้นที่ที่มีปริมาณเกินศักยภาพในการรองรับ ทางอนุกรรมาธิการก็ยังได้เน้นย้ำนะคะว่าปัญหาช้างป่าเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ชายป่ารัฐบาลและผู้ที่กำหนดนโยบายจำเป็นต้องให้ความสำคัญเข้าใจสถานการณ์อย่างลึกซึ้งและเร่งรัดอนุมัติงบกลางให้ทันต่อการใช้งานโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เกิดความเสียหายหลังวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งยังไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตามระเบียบใหม่ทั้งนี้นะคะระเบียบว่าด้วยการจ่ายเงินช่วยเหลือได้รับการจัดทำและประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาและอยู่ในความพร้อมสำหรับการบังคับใช้ทันทีที่ได้รับงบกลางสนับสนุนโดยอนุกรรมาธิการจะยังคงผลักดันในทุกช่องทางค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้ได้โดยเร็วที่สุด โดยตัวอย่างหลักเกณฑ์นะคะระเบียบกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชว่าด้วยการจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากช้างป่างบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีพืชผลทางการเกษตรเสียหายพืชไร่หรือว่าพืชสวนอย่างเช่นข้าวโพดอัตราชดเชยต่อไร่ หกพันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาทค่ะพืชอ้อยนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสอง บาทสับปะรดอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทเป็นต้นค่ะขณะที่กรณีเสียชีวิตนะคะจะมีการชดเชยจำนวน ห้าแสน บาทค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะชดเชยให้พี่น้องเกษตรกรระหว่างก่อนหน้านั้นที่งบจะมาได้
ใช่ ก็คือจริงๆระเบียบเนี้ยค่ะ มัน ถูกกฎหมายเนาะ ได้รับการรับรองเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกแปด ที่ผ่านมาแล้วเนาะ แต่ว่าประกาศในราชกิจจาเนี่ย สิบเอ็ด สิบเอ็ด มิถุนาใช่ไหมคะ จริงๆเนี่ยระเบียบมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้คือทางกรมอุทยานเนี่ยก็แจ้งให้เราทราบแบบนี้ แต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็ยังไม่สามารถที่จะได้รับเงินใน ในอัตราใหม่ได้เนื่องจากว่าระเบียบนี้มันต้องใช้งบกลางเพื่อที่จะมาชดเชยเยียวยาเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อเราก็อยากเรียกร้องไปยังรัฐบาลเนาะให้รีบอนุมัติงบกลาง มาใช้เพื่อเพื่อเนี่ยชดเชยเยียวยาให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะเพราะว่าก็เห็นแล้วว่ามันเดือดร้อนมากจริงๆเนาะแล้วก็ระเบียบเนี่ยค่ะ เราก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วกรมอุทยานก็ก็ทำพร้อมแล้วเนาะเหลือแค่เงินที่จะอนุมัติมาแค่สามสิบล้านเนี่ยก็ก็อยากจะขอวิงวอนนะคะให้ช่วยเร่งรัดอนุมัติให้ให้พี่น้องประชาชนด้วยค่ะ